สวัสดีครับทุกท่าน หัวข้อในวันนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องเลยเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เชื่อว่าจะมีหลายท่านที่ชอบ แล้วก็ไม่ชอบด้วย แต่มันคือเรื่องราวที่ผมแค่หยิบมาเล่าเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนไม่ชอบใจ ก็ขอให้ปิดคลิปนี้ลงนะครับ เพราะว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้เห็นชื่อแล้วก็ปกคลิปกันแล้ว แต่ว่าถ้าท่านไหนที่อยากฟังเรื่องราวเนี่ยก็ขอให้ตามเข้าไปฟังในเรื่องราวนะครับ LeBron James เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นบาสเกตบอลที่เก่งที่สุดในโลกแล้วในตอนนี้นะครับ และตลอดทั้งการเล่นอาชีพของเขาเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีอยู่เสมอ เพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงการกีฬา แล้วก็เป็นหน้าตาให้กับ NBA เหมือนกัน นอกเหนือจากการเล่นบาสเกตบอลเนี่ย LeBron James ก็ยังได้กลายเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นชายผู้ที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับแฟนๆของเขาหลายล้านคนเลยนะครับ เขาแสดงออกอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวของภรรยาแล้วก็ลูก เพื่อนในวัยเด็ก ศิลปินที่เขาชื่นชอบ การกุศลต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมทางการเมืองที่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มีหนึ่งเรื่องที่เขาเนี่ยพยายามจะเลี่ยงการพูดในที่สาธารณะ หรือการให้สัมภาษณ์เสมอ หัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องราวส่วนหนึ่งตั้งแต่เมื่อเขาเนี่ยได้เกิดขึ้นมาบนโลก ก็คือตัวตนของพ่อเขานั่นเองครับ เหมือนที่ทุกคนรู้กันดีในตอนนี้ คือ LeBron James เนี่ยถูกเลี้ยงขึ้นมาด้วยคุณแม่กอเรียสเจมส์นะครับ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้ให้กำเนิดเขา ซึ่งตอนที่เลบรอนเกิดขึ้นมาเนี่ย คุณแม่เขาเนี่ยเพิ่งมีอายุได้เพียง สิบหก ปีเท่านั้น LeBron James แล้วก็แม่ของเขาเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่สามารถตัดขาดกันได้ และเขาก็มักจะให้เครดิตแม่เขาเสมอ ที่คอยปกป้องเขา และให้แรงบันดาลใจเขากับความฝัน เพื่อที่จะกลายมาเป็นสุดยอดตำนานอย่างในทุกวันนี้ ในทางตรงกันข้ามกับพ่อของเขาเนี่ยที่ไม่เคยได้มีส่วนร่วมเลยเนี่ย และแม้ว่า LeBron James จะไม่เคยบอกนะครับว่าใครคือพ่อของเขา แต่ก็แน่นอนครับว่ามีข่าวแล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยไปหาข้อมูลมาอยู่แล้วนะครับว่าพ่อของเขาเนี่ยคือใคร เรื่องราวการถกเถียงเกี่ยวกับพ่อของ LeBron James เนี่ยเกิดขึ้นในครั้งแรกเมื่อปี สองพันสอง ครับ เป็นหัวข้อของนิตยสาร อี เอส พี เอ็น กอเรียเจมส์เนี่ยได้ระบุไว้นะครับว่าพ่อของเลบรอนเนี่ยก็เป็นแค่คู่นอนเท่านั้นเอง ย้ำนะครับ มันมาจากนิตยสาร คำพูดเนี่ยอาจจะดูรุนแรงไปสักนิดนึง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โดยเขาเนี่ยมีชื่อว่าแอนโทนีแมคเคลแลนนะครับ ชายผู้ต้องหาที่ก่อคดีลอบวางเพลิงแล้วก็ลักขโมย แมคเคลแลนเนี่ยเป็นที่เลื่องชื่อนะครับในเมืองเกี่ยวกับเรื่องของการก่ออาชญากรรม กอเรียยังบอกอีกนะครับว่าแมคเคลแลนเนี่ยเคยพยายามที่จะกลับมาหาเธอแล้วก็เลบรอน บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลแค่เพียงว่าในตอนนี้เนี่ยเลบรอนเริ่มที่จะมีเงินทองแล้วนะครับ แต่ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยแมคเคลแลนก็โดนจับกุมไปในข้อหาลักขโมยอีกหนึ่งครั้ง ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ ก็เหมือนว่าแมคเคลแลนเนี่ยไม่สามารถที่จะสลัดคราบโจรได้เลย ดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับ LeBron James แล้ว ที่เขาเนี่ยตัดแมคเคลแลนออกจากชีวิต ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครเคยได้รู้นะครับว่าแมคเคลแลนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง รูปบนโลกออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยที่ว่าเป็นเขา ต่างเป็นของปลอมทั้งสิ้นนะครับ สำหรับครั้งที่สองเนี่ยก็เกิดขึ้นในปี สองพันสิบ นะครับ ทนายที่มีชื่อว่า ลอยสเตอร์ ไบรซ์ สโตเวล โดยเขาเนี่ยอ้างว่าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของแอนโทนี แมคเคลแลนเนี่ยระบุแล้วนะครับว่าไม่ใช่พ่อของเลบอน ซึ่งเขาก็ยังอ้างต่อครับว่าเขาน่าจะเป็นชายที่ทำให้แม่ของเลบอนเนี่ยตั้งท้องในช่วงวัย สิบห้า ปี สโตเวลยังอ้างต่อนะครับว่าเขามีผลตรวจยืนยันทางพันธุกรรมว่าเขาเนี่ยคือพ่อของเลบอน สำหรับข้อมูลภูมิหลังของชายคนนี้นะครับ เขาจบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ที่ University of Chicago หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เข้าทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์แล้วก็ตลาดทรัพย์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ สโตเวลเนี่ยยื่นฟ้องเพื่อเรียกค่าเสียหายกว่า สี่ ล้านดอลลาร์กับเลบอนแล้วก็กอเรียเจมส์ในข้อหาปฏิเสธความเป็นพ่อและหมิ่นประมาท เพราะว่าเลบอนเนี่ยเคยพูดประโยคนึงครับที่ว่าผมต้องการเป็นพ่อที่ดีกว่าพ่อของผม ส่วนเรื่องราวของเขาเนี่ยที่เจอกับแม่ของเลบอน เขาอ้างว่าไปพบเธอนะครับที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า ดี ซี Space ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และทั้งคู่เนี่ยก็มี one night stand กันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็อ้างว่ากอเรียได้กลับมาหาเขาแล้วบอกว่าเธอตั้งท้อง และตั้งชื่อลูกว่าเลบอน เพราะว่าเธอเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากชื่อต้นแล้วก็ชื่อกลางของสโตเวล ในที่สุดนะครับเรื่องของสโตเวลเนี่ยมันก็ปะทุขึ้นเป็นระดับประเทศเลย เลบอนนะครับก็เลยตกลงนะครับที่จะไปทดสอบ ดี เอ็น เอ แต่ผลเนี่ยกลับออกมาเป็นลบครับ และแน่นอนว่าสโตเวลมันไม่ใช่พ่อของ LeBron James เขาก็แค่อ้างเท่านั้นนะครับ ส่วนบุคคลที่สามแล้วคนสุดท้ายเนี่ยที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด และมีเหตุผลมารองรับมากที่สุด ว่าเขาเนี่ยคือพ่อของเลบอน ต้องย้ำก่อนนะครับว่ามันเป็นข่าวลือของเมืองแอคอนในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงช่วงยุค เก้าสิบ ซึ่งชื่อของเขาคนนั้นก็คือโรแลนด์ บิวินส์ เขาเนี่ยเป็นนักบาสมัธยมปลายระดับสตาร์ในช่วงต้น แปดสิบ นะครับ บิวินส์เนี่ยคือหนึ่งในผู้เล่นของทีมที่คว้าแชมป์ระดับรัฐมาได้ ซึ่งเขาก็คือชายผู้ที่ได้รับความสนใจจากผู้หญิงเนี่ยหลายๆคน รวมไปถึงกอเรียด้วยนะครับ อดีตโค้ชของบิวินเนี่ยก็ได้กล่าวไว้นะครับว่าสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยคล้ายคลึงกับเลบอนมากๆ แล้วก็เพื่อนร่วมชั้นของเขาเนี่ยก็ยืนยันว่าเขาเคยเดทกับแม่ของเลบอนนะครับ ซึ่งผมก็มีคำสัมภาษณ์ของคอลัมนิสต์กีฬาท่านหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าเดวิดลีมอร์แกน มาให้ทุกท่านเนี่ยได้รับฟังกันครับ
He said that, you know, when he watched LeBron play, it kind of reminded him of Roland and the way he played and his physical attributes, how powerful he was, the way he went to the basket, his smile, his charisma, just his demeanor. They were just, just alike.
และเราเนี่ยก็ได้มีรูปของบิวินในช่วงมัธยมมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมกัน ซึ่งดูๆแล้วเนี่ยก็คล้ายคลึงกับเลบอนเป็นอย่างมากเลยนะครับ คือเขาเนี่ยเปรียบได้ว่าเหมือนเป็นเลบอนในทรงผมแอฟโฟเลยก็ว่าได้ ตอนนี้เนี่ยหลายท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมบิวินส์เนี่ยไม่ออกมาแสดงตัวแล้วก็เรียกร้องความเป็นพ่อของเลบรอนนะครับ ในความเป็นจริงแล้วบิวินเนี่ยถูกยิงและเสียชีวิตเมื่อเลบรอนอายุได้เพียง แปด ขวบเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเขาเลยไม่ได้มีโอกาสตรงนั้นนะครับ แล้วในตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ว่าบิวินคือพ่อของ LeBron จริงๆ ไบรอัน วินโฮสนะครับติดตาม LeBron James เนี่ยมาตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามัธยมปลาย และเขาก็ได้เป็นแขกในรายการพอดแคสต์ของ อี เอส พี เอ็น ซึ่งเขาได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นิดนึงนะครับ ลองมาฟังที่เขาพูดกันเอาไว้ว่าเป็นยังไงบ้าง
I mean, when he says it's a miracle that he shouldn't be there, he's right. I mean, there were guys who he grew up with who were killed. His father was killed.
แน่นอนครับว่าเขาไม่ได้ระบุชื่อนะครับ เพียงแค่บอกว่าถูกฆ่า และสามคนที่พูดมาเนี่ยมีใครถูกฆ่าตายบ้างล่ะครับ นอกจากบิวินส์ ถ้าเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน บิวินส์น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดที่จะเป็นพ่อของเลบรอนนะครับ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับว่า LeBron James เนี่ยจะรู้หรือเปล่าว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นใคร แต่มันก็ไม่สำคัญอีกแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจการเติบโตโดยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของเขาเนี่ยมันทำให้เขาได้กลายเป็นสุดยอดตำนานอย่างทุกวันนี้ ทั้งแรงกระตุ้นแล้วก็การทำงานอย่างหนักเนี่ยมันล้วนมาจากตัวตนของเขาและก็แม่ของเขาเพียงเท่านั้นครับ มันก็คือสิ่งที่น่าชื่นชมของสองแม่ลูกคู่นี้นะครับ ยังไงข้อมูลที่ผมนำมาเล่าเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่ทั้งอาจจะเป็นจริงแล้วก็เป็นเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณกันจริงๆนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมใช้คำว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ ถ้าท่านไหนที่ชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน สวัสดีครับ